สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็มีอีเวนต์ใหม่มานะครับ เป็นตัวละครใหม่นะครับ ไปดูกันครับว่าเป็นตัวอะไร แม่มดจิ้งจอกขาวนะครับ มันก็คือตัวย้อมสีนั่นเองนะครับ เป็นแม่มดเวอร์ชั่นแก่นะครับ ก่อนหน้านี้ผมยังไม่ขาวเลยนะ เรามาดู skill ของมันกันดีกว่าครับ เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันเนี่ยรับคืน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างอาคารทั้งหมดนะครับ และเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าผ่านทางพื้นฐาน และเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มหนึ่งคนนะครับ ถ้าไม่ออกจะบวกทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อตกพื้นที่ของฉัน เพิ่มค่าผ่านทาง สอง เท่า มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลับไปยังเมืองของฉันนะครับ skill ของมันเนี่ย ก็เป็น skill ยำๆนะครับ skill แรกก็ได้รับเงินคืนกับเป็นโดนแมวเหมียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูดีตรงโดนแมวเหมียวครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงนะครับ ได้รับค่าก่อสร้างคืนมันก็ดีแหละนะครับ ทำให้เราเนี่ยมีเงินไปเชิญฝ่ายตรงข้ามได้รัวๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากมายนะครับ ส่วนบัตรเชิญปาร์ตี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกทีละห้าเนี่ย ผมว่าเปอร์เซ็นต์มันดูไม่ดีเลยครับ เพราะว่าจี้เนี่ย ห้าสิบห้า ครับ บวกทีละสิบ ดูดีกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ skill ตกพื้นที่ตัวเองเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันต่ำไปครับ บอลสีทอง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูดีกว่าเยอะนะครับ ตัวนี้มันก็เลยเป็นตัวที่เฉยๆมากนะครับ ที่ skill ของมันดูแบบเปอร์เซ็นต์ต่ำๆเนี่ย เพราะว่ามันเป็นตัวการันตีครับ มีเพชร สี่พันห้าร้อย เพชรปิดแน่นอนครับ เออ เรามาดูแม่มดตอนที่ยังไม่แก่กันนะครับ เป็นตัวละครที่เก่าแล้วนะครับ skill แรกเนี่ยกักขัง หกสิบห้า ครับ ขังฟองสบู่นะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งเป็นบัตรเชิญปาร์ตี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นานี้
ดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ มีแค่สอง skill แต่ดูดีกว่าครับ ถ้าใครมีแม่มดตอนยังไม่แก่เนี่ยเล่นตัวนั้นไปเถอะนะครับ แก่แล้วเนี่ยก็อ่อนลงเยอะเลยนะครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะว่าอีเวนต์นี้ให้ผ่านไปครับ เก็บเพชรเอาไว้ เพราะว่าในอนาคตยังมีของดีอีกมากมายรอเราอยู่นะครับ ถ้าเพชรไม่พอ เราจะสู้คนอื่นไม่ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดได้นะครับ ปุ่มแดงๆนะครับ สำหรับคนที่อยากสนับสนุนผมนะครับ ก็กดสมัครสมาชิกมาได้นะครับ ข้างปุ่มติดตาม ถ้าใครไม่เห็นนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปได้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคน